ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วยนะครับ
เปิดสิเปิด
คุณครับทำทองตกหรือเปล่าครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ของฉันเอง ตกได้ไงเนี่ย
คุณครับ
อะไรอีกล่ะ
ขอเศษเงินหน่อยได้ไหมครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
ทำไมฉันต้องให้แก ขนาดฉันกินไก่กระดูกฉันยังไม่ให้หมากินเลย เดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นสะใภ้ร้านทองฉันจะเก็บค่าที่แกด้วย มาติดต่อคุณจิรายุค่ะ
อ๋อ เชิญด้านบนได้เลยครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ทำบุญทำทานด้วยนะครับ คุณครับทำทองตกหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่ของฉันเอง ฉันทำตก
คุณครับพอจะมีเศษเงินให้ผมกินข้าวบ้างไหมครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
เศษเงินอะไร อี ขอทานสกปรกอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ เดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นสะใภ้ร้านทอง ฉันจะเอาน้ำสาดไล่แกออกไปจากหน้าร้าน
ติดต่ออะไรครับ
มาหาคุณจิรายุ
เชิญด้านบนได้เลยครับ
ขอบใจ
เอ๊ะ นี่มันทองนี่ คุณลุงคะ
อะไรเหรอลูก
หนูเห็นทองมันตกอยู่ คุณลุงนั่งอยู่ตรงนี้ เห็นใครทำตกไว้หรือเปล่าคะ
ไม่เห็นหรอกไม่ใช่ของหนูเหรอลูก
ไม่ใช่หรอกค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปให้ร้านทองดีกว่า น่าจะเป็นของร้านทอง
หนู
คะ
ลุงยังไม่ได้กินข้าวเลยขอเศษเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมลูกลุงหิวข้าวมากๆเลย
เออ ได้ค่ะลุง
ขอบใจมากนะลูก ขอให้เจริญเจริญนะลูก
สาธุค่ะลุง อ่ะลุง
ขอบใจนะลูก ที่ไม่รังเกียจขอทานอย่างลุง
หนูจะรังเกียจได้ยังไงล่ะคะ ลุงก็คนเหมือนหนูเนี่ยแหละ หนูไปก่อนนะคะ
จ้าลูก
ติดต่อคุณจิรายุค่ะ
อ๋อ เชิญด้านบนได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ฉันเจอทองตกอยู่หน้าร้านนะคะ
ดับแล้ว
ต่อไปตามคุณหยกครับ
ดับแล้ว
ต่อไปเชิญคุณออมสินครับ ได้ไหมครับ
เน่ ไม่ได้ก็อย่าลีลา เสียเวลาคนอื่นเขา
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจไปหรอก ถ้าพลาดไม่ได้เป็นสะใภ้เจ้าของร้านทอง ขอทานหน้าร้านก็ยังว่างอยู่นะ เหมาะสำหรับเธอดี
เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกาศผล ผู้ที่จะได้เป็นสะใภ้ท่านเจ้าสัวแล้ว
ฉันได้เป็นแน่นอน
แหวะหนังหน้าอย่างเธอเนี่ยนะ ฉันต่างหากที่จะได้เป็น
และผู้ที่ได้รับเลือกก็คือ คุณ คุณ ออมสินครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้ไงอ่ะ ฉันชนะ ฉันเก่ง ไม่ได้รับเลือกได้ไง
ใช่ ฉันออกจะสวย ทำไมไม่ได้รับเลือก
เก่งแต่โกง สวยแต่ไร้น้ำใจ ก็ไม่เหมาะที่จะมาเป็นสะใภ้ฉัน
คุณลุง
นี่มันตาลุงขอทานหน้าร้านทองนี่
ใช่ ฉันเองแหละ คุณครับ
อะไรอีกล่ะ
ขอเศษเงินหน่อยได้ไหมครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
ทำไมฉันต้องให้แก ขนาดฉันกินไก่ กระดูกฉันยังไม่ให้หมากินเลย เดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นสะใภ้ร้านทอง ฉันจะเก็บค่าที่แกด้วย
เศษเงินอะไร อี ขอทานสกปรกอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ เดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นสะใภ้ร้านทอง ฉันจะเอาน้ำสาดไล่แกออกไปจากหน้าร้าน
หนูเห็นทองมันตกอยู่ เห็นใครทำตกไว้หรือเปล่าคะ
ไม่เห็นหรอก ไม่ใช่ของหนูเหรอลูก
ไม่ใช่หรอกค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปให้ร้านทองดีกว่า
หนู ลุงยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอเศษเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมลูก
อ่ะ ลุง
ขอบใจนะลูก ที่ไม่รังเกียจขอทานอย่างลุง
หนูจะรังเกียจได้ยังไงล่ะคะ ลุงก็คนเหมือนหนูเนี่ยแหละ
คนที่จะมาช่วยลูกชายฉัน ดูแลธุรกิจร้านทอง ต้องเป็นคนดี มีน้ำใจแบบหนูคนนี้เท่านั้น
เล่นบ้าอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ทองที่เอาไป เอาคืนที่เคาน์เตอร์ข้างล่างด้วยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
นี่นาย ทำไมเหลือนายคนเดียวล่ะ คนอื่นหายไปไหนกันหมดเหรอ
อ๋อ ฉันทำโอที คนอื่นกลับบ้านกันไปหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วนี่บริษัทส่งเธอมาเข้ากะด้วยเหรอ ดีเลย ฉันกำลังหาคนช่วยอยู่พอดี
เออ ฉันแค่
แล้วทำไมใส่ชุดนี้มาล่ะ รีบไปเปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวหัวหน้าเขาไม่เห็น เธอจะโดนดุเอานะ ถึงเขาจะใจดี แต่เขาก็เจ้าระเบียบอยู่
เออเรามีชุดให้ฉันเปลี่ยนไหมล่ะ
มีเฮ้ยเธอเนี่ยนะทำงานทั้งทีแต่ไม่เอาชุดมา ตามมาตามมา
โอเค โอเค
เขาจะมาเย็นนี้เหรอคะ ไม่ใช่มาพรุ่งนี้เหรอคะคุณธนบูลค่ะค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเรารีบไป
มีเรื่องอะไรเหรอยายบีม ทำหน้าตกอกตกใจไปได้
ก็คุณธนบูลนะสิ บอกว่าเจ้าของบ้านที่เราจะขนของไปให้เขา จะมาเย็นนี้
ฮะ ทำไมไม่เห็นแจ้งล่วงหน้าเลยล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันว่าเรารีบไปเถอะ เดี๋ยวจะโดนคุณธนบูลเล่นงานเอา
ไปไปไป
เป็นไง ไหวเปล่า
ไหว ถึงจะไม่ค่อยถนัดก็เถอะ
ไม่ถนัด แปลกคน เป็นคนงานเธอก็ต้องทำได้สิ ไม่ว่าจะฉาบ ก่อ หรือทาสี เธอก็ต้องทำเป็นให้หมด
จ้า จ้า รู้แล้วจ้า
อ้าวทุกคนทำอะไรกันอยู่
อ้าว สวัสดีครับหัวหน้า พวกเรากำลังทาสีเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ดีเลย ขยันจังเลยนะเนี่ยคุณนุ๊ก
ขอบคุณครับ
โทษทีนะผมมาช้าไปหน่อย พอดีเข้าไปคุยธุระกับคุณธนบูลมาน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ ผมซื้อข้าวมาฝากพวกคุณด้วยนะ พวกคุณกินข้าวเย็นกันหรือยัง
เธอ
มีอะไร
กินข้าวหรือยัง
กินเลยกินเลย ฉันยังไม่หิว เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวสิ มากินด้วยกันเถอะ ฉันซื้อมาเยอะไม่ต้องเกรงใจ
เออ
อย่าเสียมารยาทนะ หัวหน้าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ
เออ ก็ได้
นี่เธอ ทำไมไม่ถอดหมวกกินข้าวดีๆอ่ะปิดปากแบบนั้นกินถนัดเหรอ
นั่นสิ เธอกินได้แน่เหรอ
กินได้สิ
แล้วแต่แล้วกัน นุกนายเองก็กินเยอะๆนะ จะได้มีแรงทำงาน
ครับหัวหน้า
บีม ของในรถเยอะแบบนี้ เราจะขนยังไงไหวเนี่ย
แล้วทำไมเราต้องยกเองล่ะ ไปหาคนงานมายกให้สิ พวกมันน่าจะยังไม่กลับ
เออ จริงของแก ไป เราเข้าไปดูกัน
ไป
นี่เธอ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
นี่พวกแก
ครับ
ไปยกของให้พวกฉันหน่อย ด่วน
ของอะไรเหรอครับ
ถามโง่ๆ ก็ของบนรถฉันนะสิ
ก็นั่นแหละครับ ของของใครล่ะครับ
ของของเจ้าของบ้าน ทีนี้จะไปยกให้ได้หรือยัง
อ๋อ ครับ เดี๋ยวพวกเรากินข้าวเสร็จจะไปยกให้นะครับ
ไม่ได้ พวกแกต้องไปยกให้ฉันเดี๋ยวนี้
แต่พวกเรายังกินข้าวไม่เสร็จเลยนะครับ ทำงานเพิ่งจะได้พักกันเอง
ใช่ค่ะ พวกคุณรอไม่ได้หรือไง
เอ๊ะ พวกนี้ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกว่าเดี๋ยวนี้ ก็คือเดี๋ยวนี้ เข้าใจไหม
แต่ว่า
ไอ้นี่นี่ เป็นแค่คนงาน กล้าขัดคำสั่งพวกฉันงั้นเหรอ
คุณครับ ผมเป็นหัวหน้าคนงาน กรุณาให้เกียรติผมด้วย
ฮะ หัวหน้าคนงาน มันก็คนงานเหมือนกันนั่นแหละทำมาเป็นพูด
นี่พวกคุณครับ หัวหน้าเขาก็พูดถูกของเขานะครับ พวกเราเพิ่งจะได้กินข้าวกัน จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปยกของให้ล่ะครับ
สำออย ทำงานกับอิฐกับปูน บอกไม่มีเรี่ยวมีแรง อย่างกับทำงานอยู่ห้องแอร์อย่างนั้นแหละ
นี่พวกคุณคะ พวกคุณเป็นใคร ถึงได้กล้ามาว่าคนอื่นเขาแบบนี้
พวกฉันเป็นใครน่ะหรอ คุณธนบูลส่งพวกฉันมาดูความเรียบร้อยของที่นี่ เพราะฉะนั้นพวกแกทุกคนต้องทำตามคำสั่งฉัน
พวกผมทำตามคำสั่งของพวกคุณได้อยู่แล้วครับ ขอแค่ผมกินข้าวให้เสร็จก่อน ก็แค่นั้น
ห่วงกินข้าวมากนะใช่ไหม ได้
นี่พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้รู้ไง ว่าอย่ามาหือกับพวกฉัน ไม่ต้องกิน
เฮ้ยพวกคุณทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะ
คนงานอย่างพวกแก กินข้าวไปก็เปลืองข้าว สุดยอดเลยบีม พวกมันจะได้กระตือรือร้นสักที
ต่ำ ทำไมพวกคุณถึงได้ทำนิสัยต่ำแบบนี้
ยายคนงาน แกกล้าว่าพวกฉันเหรอ
ใช่ค่ะ คุณวิเศษวิโสมาจากไหน ทำไมฉันถึงจะว่าคุณไม่ได้คะ
น้อยทำมาว่าพวกฉัน แค่เปิดหมวกมาคุยกับฉันต่อหน้า ยังไม่กล้าเลย กระจอก วัน ฉันฝากสั่งสอนคนงานคนนี้ที อย่าให้ต้องตกมาถึงมือฉันเลย ได้เลยบีม ปากดีแบบนี้ ฉันขอดูหน้าหน่อยสิ คุณวา
คุณวา
ใช่ ฉันเอง เมื่อกี้จะตบฉันไม่ใช่เหรอ ตบสิ
พวกเราไม่กล้าหรอกค่ะ
เปลี่ยนสีไวจังเลยนะ ฉันนึกว่าจะแน่
คุณวาคะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่คิดว่าเป็นคุณวา
ขอโทษเหรอ ถ้าไม่ใช่ฉัน พวกเธอก็ไม่ขอโทษใช่ไหม พวกเธอเนี่ยเป็นหัวหน้าคนที่แย่ที่สุด ที่ฉันเคยเจอมาเลย ดูถูก กดขี่รังแกแม้กระทั่งคนที่เขาไม่มีทางสู้ ฉันจะบอกคุณธนบูรณ์ให้ไล่พวกเธอออก
ไล่ออก
ดูสิว่าคนอย่างพวกเธอจะไปหางานที่ไหนทำได้อีก ไปค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปทานข้าวข้างนอก
เออ
ไปเถอะค่ะ คุณด้วยนะคะคุณปีเตอร์
เออ ครับครับ
ไปกันเถอะค่ะ
คุณวาคะคุณวาคุณวาขอโทษค่ะ คุณวาอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ อย่าฟ้องคุณธนบุญนะคะ คุณวา บีมเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณธนบุญต้องไล่เราออกแน่ๆเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ